ปาล์มเนี่ยต้นนี้เนี่ยนะเป็นพันธุ์ปาล์มชนิดหนึ่งนะที่มัน ในหลายๆพันธุ์ปาล์มนะอันนี้มันจะออกตัวเมีย
อ่า
หลายๆชั้นแล้วมันจะออกผู้อีกชั้นหนึ่งเนี่ยมันจะชั้นหนึ่งชั้นก็ไม่มันไม่รอบต้นหรอกนะมันจะออกลักษณะว่ามันจะแทงมามั่งเล็กๆน้อยๆ
อืม อืม อืม
นะมันก็มีไม่กี่ดอกดอกเป็นผู้แต่จะออกตัวเมียมาเยอะเนี่ยต้นนี้แล้วลูกมันจะโตด้วยนะ
อ่า
เพราะว่าที่ใช้ก็อยากเรียนถึงว่าชาวสวนจะเป็นสวนยางสวนปาล์มนะใช้ก็สารบำรุงดินนะ
อืม
FPC แล้วก็ M1 เป็นธาตุอาหารเสริมด้วยเนี่ยถึงได้ประสบความสำเร็จอย่างนี้
อ่า อ่า ครับ
นะครับและขอขอบใจที่มาถ่ายทำนะขอบใจมากครับ
อ่า <laughs> อื ผู้ใหญ่ใช้ สารตัวนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ที่สาย ที่เรียนไปเมื่อกี้ว่าใช้สารบำรุงดิน FPC เนี่ยไปปรับโครงสร้างดินให้เราปลดปล่อยปุ๋ยดินเมื่อเดิมดินมันไม่ดีพอผมมาได้ใช้สารปรับปรุงดินตัวนี้ดินมันจะดีขึ้น
ครับ
แล้วมันทำให้ปุ๋ยเนี่ยพืชได้กินปุ๋ยทำให้ดินมันเป็นกลางและพืชก็ได้กินปุ๋ยเต็มที่และทีนี้เราก็มาเสริมด้วยอาหารเสริมนะมีอาหารเสริมให้มันด้วย
อ่า อ่า
เมื่อนำมาใช้มันก็เนี่ยมันเกิด ซึ่งผมเห็นว่าเราทำเกษตรที่มาพบผลิตภัณฑ์ของบริษัทแอปปี้เนี่ยภูมิใจมาก
อืม
ภูมิใจมากที่ว่าเราประสบความสำเร็จในการทำเกษตรจะเป็นยางก็ดีจะเป็นปาล์มก็ดีหรือว่าจะเป็นปลูกพืชผักต่างๆนะถ้าหากว่าเราลองมาใช้ดูแล้วจะประสบความสำเร็จ
อืม
ต้นทุนก็ไม่สูงนะครับ
ถ้าว่าเมื่อก่อนนี้ถ้าว่าเราไม่ใช้ตัวนี้มันจะเป็นตัวผู้เยอะเหรอ
ใช่แน่นอนมันอย่างที่เฮียเห็นมาอีกต้นหนึ่ง ต้นแรกจะเข้ามามันจะผู้ทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ
นะมันจะออกดอกผู้ผมจะโค่นทิ้งก็ช่างต้นเดียวช่างหัวมันก็เลยเนี่ยเอาสารปรับปรุงดินมาใส่2ถุงแล้วก็ใส่
อ่า อ่า
M1 ฉีด M1 ไปมั่ง
อืม
ผสมปุ๋ยใส่เยอะหน่อยไม่กี่วันเดี๋ยวนี้มันก็ออกเต็มเลย
ครับ
นะเป็นตัวเมียทั้งนั้นเลย
อืมเรียกว่าพอใจ
พอใจต้นที่มันไม่ออกเลยนะ
อืม ครับ
ที่มันเป็นดอกผู้ทั้งนั้นเป็นตัวผู้ทั้งนั้น เมื่อเรามาใช้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยนะมันก็เป็นตัวเมียให้เราเต็มไปหมด2ชั้น 3ชั้นรู้สึกก็ดีใจเยอะ
อืม อืมจะมีตัวผู้อยู่ก็แค่ไม่กี่ดอก
มีใช่ใช่
ในต้น
ใช่ ก็เหมือนอย่างว่านักวิชาการเขาว่านั่นแหละ
อ่า
ปาล์มเนี่ย ทุกพันปาล์มมันจะมีผู้เมียอยู่ในตัวของมันเอง
ครับ
ถ้าหากว่าเราใช้ ปุ๋ยไม่ถูกสูตรไม่ถูกกับไม่เหมาะสมกับต้นพืชต้นปาล์มเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่ให้ผลผลิต
ครับครับ
เพราะนั้นเราเป็นเกษตรต้องศึกษา
ครับ
นะปุ๋ยสูตรไหนมั่งเอาอะไรมาเสริมให้มันืมั่งจะเป็นโบรอนจะเป็นแมกนีเซียมอะไรก็แล้วแต่
อ ม ครับ ครับ
ทีนี้ใน M1 ที่ผมใช้มันมีครบอยู่ในนั้น
ครับ
เป็นธาตุอาหารเสริมธาตุอารมณ์มีครบอยู่แล้วจะเป็นโบรอนแมกนีเซียมแคลเซียมอะไรต่างๆทีนี้ธาตุอาหารปุ๋ย
ครับ อืม อืม ครับ
NPK มันก็มีหลักของมันอยู่แล้วเสริมเข้าไปได้ผล
ครับ อื
อย่างที่เห็นเนี่ยเห็นไหม
ม
นะครับ
ครับ
ดีมากดีมากๆเลยอะ
อืมผมเห็นแล้ว
ครับ
มันสุดยอดจริง
อย่างที่ว่ามาครั้งแรกพอปลูกใหม่ๆดูไม่ได้เลย
ๆดูไม่ได้เลย
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้มาเห็นแล้วมันสุดยอดนี่
ครับครับนะ
ครับ
ผมก็ภูมิใจนะ
อืม
ภูมิใจและภูมิใจไปหลายๆท่านอย่างเฮียที่เคยเราไปนั่งคุยกันเพื่อศึกษาเรียนรู้เรื่องทำเกษตรกัน
ครับ
ก็ได้ความรู้จากเฮียมามั่งจากใครหลายๆคน
<laughs>
และต้องขอบใจทุกๆคนที่ให้เราได้มาพบของดีๆใช่ไหม
ครับ อืม อืม อ่าครับ
เราก็ดีใจด้วยว่าทำเกษตรแล้วเราถึงแม้ว่าราคามันจะต่ำลงมา
อืม
แต่เมื่อผลผลิตเราสูงน้ำหนักมันเยอะเราก็เพิ่มมาได้อยู่แล้ว
สูง ครับ อื
นะเพิ่มรายได้อยู่แล้วเราก็อยู่ได้
มเอา ครับ
นะครับอยู่ได้
เอาอย่างนั้นขอบใจผู้ใหญ่มากวันนี้
ครับก็เช่นเดียวกัน <laughs> อุตส่าห์มาตั้งสุราษฎร์แล้วจะไปร่อนพิบูลก็ขอขอบคุณที่มาเยี่ยม
<laughs> ครับ อืม
เรียนอีกครั้งหนึ่งต้นนี้นะมันผู้ทั้งนั้นตั้งแต่ปลูก ออกดอกผู้อย่างนั้นเพื่อนเขาบอกว่าวิชาการบอกให้โค่นทิ้งคนนู้นบอกให้โค่นทิ้งผมว่าก็ต้นเดียวในทั้งแปลงเนี่ยมันมีต้นเดียวแล้วโค่นทิ้งมันไว้ดูหน้ามันที่ว่าแล้วเราก็ได้เรียนรู้ด้วย
ครับ
ว่าไอ้ที่เขาบอกว่า ปาล์มเนี่ยมันมีผู้มีเมียอยู่ในต้นเดียวกันเนี่ยเราทำดูที่
ครับ
อย่างวิชาการเขาพูดจริงไหม
อืม
ก็ในที่สุดก็เนี่ยจากผู้ทั้งนั้นแหละผมเคยมาดูปาล์มเนี่ยผมไม่กล้ามาดูต้นนี้หรอก เพราะมันผู้ทั้งนั้นเพราะเรายังไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหม
เป็นตัวผู้นะ ครับ
เพราะนั้นเมื่อประสบความสำเร็จก็บอกว่าผู้ทั้งนั้นช่วงนี้ดูสิว่ามันออกมากี่ลาย
อืม
ลายโตๆด้วยน้ำหนักดีด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่ใช้ก็อย่างที่เรียนแล้วว่าเรามีสารปรับปรุงดิน
อืม อ่า
FPC นะ แล้วก็ สูตรปุ๋ยที่เราค้นคว้าอยู่เรื่อยใช่ไหมทีนี้ไอสารบำรุงดินอย่างที่ว่าเนี่ยแหละมันจะไปปรับโครงสร้างดินให้ดินมันเป็นกลางพอดินเป็นกลาง
จุดปุ๋ย ครับ
ปาล์มก็กินปุ๋ย
ครับ
กินปุ๋ยทีนี้มันเสริมด้วย M1 ธาตุอาหารเสริมซึ่งมีแมกนีเซียมโบรอนสังกะสีอะไรต่างๆเยอะอยู่ในนั้น
ครับ
ก็มาสมกับปุ๋ยสมปุ๋ยแล้วก็ใส่ลงไปเลย
อ่า อ่า
นะ แต่ว่าต้อง ลงทุนหน่อยนะ
ต้องลงทุนหน่อยครับ
ลงทุนมากกว่าต้นอื่นเยอะต้องใส่ไอปี2ถุงเพียวๆ
เพียวๆเลย
เพียวๆเลย2ถุงและลงทุนไปเยอะแต่ว่าคุ้มไม่คุ้ม
อืม อ
คุ้มเลืยช่วงนี้เราลงทุนไปไม่กี่ตังค์แต่เราได้นี่คุ้มแล้วมันจะออกอย่างนี้ตลอด
ม อืม อ๋อคุ้มครับ
นี่คือคุ้ม นะไม่ต้องกลัวว่าปาล์มเนี่ยนะมันจะเป็นดอกผู้ถ้าเรารู้จักค้นคว้าหาของดีๆมาใช้มันจะเป็นเมียให้ทั้งหมดไม่ต้องห่วงเลยผมไม่กลัวเลยช่วงนี้ไม่กลัวแล้ว
อืม เป ครับ ครับ ครับ
เมื่อก่อนก็เราปลูกปาล์มใหม่ๆก็ไปดูมันผู้ทั้งเพแล้วทำไมจะได้ตังค์วะ
อืม
อ้าวพยายามจะไปอบรมศึกษาทุกที่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เราก็เอาความรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เอาความรู้มาใช้
อืม อืม จนมาเจอ
จนมาเจอได้ต้องกล้าลงทุนหน่อยหนึ่ง
ครับ
นะเฉพาะต้นที่มันเป็นดอกคู่เนี่ยนะ
ดอกคู่
ลงทุนสักนิดหนึ่งแล้วก็คุ้ม
ครับ ครับครับ
นะไอ้ต้นอื่นเราไม่ว่ากัน
ครับ
นี่ชัดเจนต้นนี้ใครมาจะว่าอย่างนี้นี่มันผมดึงหมดอันนี้ดูดิ
อืม
เนี่ยดึงมันหมดมันหล่นลงมามั่ง
อืม
นะในช่วงนี้ก็ดีขึ้นเยอะ
อืม วิธีผสมของ ผู้ใหญ่ใช้ยังไงอะ
การผสมปุ๋ยเราไม่ปุ๋ยหมัก
อ่า
NPK ใครๆก็ทราบ
ครับ
ทีนี้การผสมจะดูที่สูตรปุ๋ย
ครับ
ว่าใช้ตัว N เท่าไหร่ตัวN ตัว P เท่าไหร่ตัวพูดให้ว่าฟอสฟอรัสเท่าไหร่
ครับ
ไนโตรเจนเท่าไหร่โพแทสเซียมเท่าไหร่
ครับ ครับ
ในแต่ละสูตรเพราะว่าผมทำปุ๋ยผสม
อืม ครับ
นะเราไม่ได้ทำปุ๋ยสำเร็จเหมือนที่ท้องตลาดเพราะฉะนั้นการผสมจะไม่ว่าจะไปใส่พืชชนิดไหนเราต้องไปดูในตำราพูดว่าในตำรา
ครับ ครับ
นะว่า
อ่า
จะใส่ปาล์มใส่ยางใส่พืชผลผักต่างๆจะใส่สูตรอะไรในช่วงเวลาไหนเหมาะสมในช่วงใด
อืม อืม ครับ ครับ
นะทีนี้ที่ผมต้องมาทำปุ๋ยผสมก็เพราะว่าเมื่อเราจะใส่ปุ๋ยเนี่ยในช่วงที่เหมาะสมเราก็ผสมใส่ได้เลย
ครับ
เพราะเรามีอยู่แล้วแล้วก็ของผมเนี่ยก็ทำเป็นวงกลกลุ่ม
ครับ ครับ
เป็นกลุ่ม
ครับ
ทีนี้เรามีสมาชิกกลุ่มตั้ง100ตั้ง200กว่าคนมีเงินตั้ง
ครับ
2-3 ล้านหมุนเวียนอยู่เอาแม่ปุ๋ยมาแล้วก็
ครับ
การผสมอย่างที่กราบเรียนไปแล้วว่าเรามี NPK
ครับ
เอาแม่ปุ๋ยมาผสมทีนี้ เราก็ค้นคว้าศึกษาเรียนรู้อยู่ด้วยตลอดไป
ครับ ครับ
เช่นว่านอกจากที่เขาบอกว่าดินมันเสื่อม
อืม
ทีนี้เมื่อดินมันเสื่อมเราจะทำไงผมก็ศึกษาไม่ว่าจะเป็นโดโลไมต์ท้องตลาดจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพหรือปุ๋ยหมักก็แล้วแต่เราก็ทำมาจะเป็นของกรมพัฒนาที่ดินในโดโลไมต์ที่เขาแจกก็ดี
อ่า อืม
มันก็ใช้ได้
อ่า
นะแต่ก็ยังไม่พึงพอใจ ในสิ่งที่เราทำ
ครับ
มันไม่เกิดผล
ครับ
ก็เลยก็ได้เห็นว่าบริษัท HAPPY MPM เนี่ยก็ใช้สารบำรุงนี้บำรุงดินสารบำรุงดินแล้วก็มีตัวเสริมเป็นธาตุอาหารเสริมก็มี
อ่า
M1 เป็นธาตุอาหารเสริมซึ่งมีธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองสำหรับพืช
อ่า อ่า
ก็ทดลองเอามาใช้ดู
อืมถ้าผู้ใหญ่ผสมยังไงอะ
มา การผสมปุ๋ย2ลูก
สอง
ปุ๋ย2ลูกแล้วก็ใช้สารบำรุงดิน ปุ๋ย1ลูกใช้สารบำรุงดิน2ถุง
สองถุง
ปุ๋ย1ลูก50โล
ครับ
ใช่ไหม50กิโลใช้สารบำรุงดิน2ถุง
สองถุง
2ถุง2ถุงก็มันตกกิโล4กิโล
4 กิโล
แล้วทีนี้สมมุติว่าเรามาสมมติว่าจะใช้ M1
อ่า
ใช้ M1 มาดูถ้าว่าเรา1กระสอบ
ครับ
นะเราก็ใส่ไป100 cc หรือ200 cc ให้มากกว่านั้นก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะเราผสม
อืม
กับปุ๋ยลงไปในดินแต่ไปฉีดไม่ได้
ขึ้นอ่าขึ้นขึ้น
ฉีดไม่ได้เพราะมันแรง
ขึ้นก็อยู่กับความสมบูรณ์ของต้น
ใช่ใช่ความสมบูรณ์ของต้นอย่างที่คุณว่านะเพราะนั้นการทำเกษตรต้องศึกษาไปเรียนไปทำไปผมก็เลยประสบความสำเร็จหนึ่งปาล์มที่ท่านไปดู
อ่า
นะที่ไปถ่ายทำมาแล้วก็เรื่องการผสมปุ๋ย
อ่า
เราค้นคว้าว่าสูตรปุ๋ยใส่ยางสูตรอะไรมั่งเป็นปาล์มตั้งแต่ปาล์มเล็กไปถึง2
อ่า ครับ
ปี 3 ปี 5 ปีถึง10 ปีนี่จะใส่สูตรอะไร
ครับ
ยางก็เช่นเดียวกันตั้ง
อืม
ยางเล็กเราใส่สูตรอะไรยางตัดแล้วหน้าแบบสองจะใส่สูตรอะไรหรือพืชผักหรือไม้ผลจะเป็นช่วงนี้
อืม อืมอืม อืม
อาจจะเป็น ไม้ผลที่กำลังออกดอก
อืม
ออกดอก
อืม
ออกดอกมาก่อนก็เราใส่9 24 8 24พอออกดอกเป็นลูก
ก็
โตสักหน่อยเราก็ไปใส่13 13 21หรือว่า14 14 25แล้วแต่จะเลือก
ครับ อืมอืม
เนี่ยมันสะดวก
อืม
แล้วก็มันตรงตามความต้องการของเรา
อืม ครับ
เช่นว่าตลาดเขาขาย13 13 21มันมีตัวเติมเยอะ
อ่า อ่า
ทีนี้เราเอา14 14 25มาผสมไม่มีตัวเติม
ครับ
ไปเพิ่
อืมอืม
มธาตุอาหารให้กับปุ๋ยที่เราขาดจากตัวที่มันขาดมันจะไม่ขาด
อื ม ครับอืม
แล้วก็เสริมด้วยสารบำรุงดินและก็เอ็มวัน นะครับ
สิ่งที่เน้นก็คือ ปุ๋ยกับ
สารบำรุงดิน
สารบำรุงดินแล้วก็
ครับ M1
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 ครับ
แค่นี้พอใช้กับพืชทุกตัว
แค่นี้พอ ครับอ้าวได้ขอบคุณมากครับ
สำเร็จนะครับ แต่สนใจก็ ยินดีด้านวิชาการ
ครับครับครับ
ถ้าอยากจะมาศึกษาเผื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะ
ครับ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 
จะได้ความรู้กันครับขอบคุณครับ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร